เกิดหยังขึ้นกับพี่น้องคะ ย่านุโพสต์รัวๆ เลย แต่บ่ต้องถามดอกว่าเกิดหยังขึ้น ย่านุน่าจะวิเคราะห์แล้ว คือเวลาเข้าไปในกลุ่มปิดยามใด คลิปที่อยู่ในกลุ่มปิด ออกมาโพสต์ข้างนอกก่อนย่านุอีก ก่อนเจ้าของช่อง ก่อนหมอลำเสียงวิหค ก่อนผู้ใดทั้งสิ้นเลย ซึ่งเฮ็ดให้รายได้บางคนที่ไฮไลท์นี่คือจุดที่ของอีหล่าน้อยอ๊ะอายแหละ เป็นเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีที่เล่นยามมื้อเว็น ที่เล่นอยู่ขอนแก่นนะคะ อยู่วัดหลวงพ่อใหญ่ วันนั้นเป็นวันที่ร้องเพลง ร้องเพลง ร้องเพลง ร้องเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีบนเวทีครั้งแรก หลังจากที่เพลงอีหล่าน้อยออกมาแล้ว วันนั้นเป็นวันที่ติดหนึ่งมาแรง แล้วก็เฮ็ดให้น้องซ้อมตากแดด แต่คนเข้ากลุ่มน้อยมาก ทั้งๆ ที่ประกาศไว้แล้วว่าอีหล่าน้อยสิร้องเพลงนี้บนเวทีครั้งแรก แต่คนเข้าไปในกลุ่มปิดน้อยคือเก่า ยังน้อยเหมือนเดิม ซึ่งย่าน่าสิวิเคราะห์แล้วว่า คนไม่เข้ากลุ่มปิด เพราะว่ามีบางคนที่เข้าไปในกลุ่มปิดแล้วเอาคลิปพวกนี้ออกมาปล่อยข้างนอกเร็วเกินไป เร็วกว่าเจ้าของช่องอีก ต่อไปนี้ย่านุเพิ่นก็เลยโพสต์รัวๆ เลย น่าสิเป็นการขาดรายได้ไปนำ คนไม่เข้ากลุ่มปิด เพราะว่ารอดูข้างนอกกับเบิ่งทัน เพราะว่าห่างกันแค่แป๊บเดียว พอไลฟ์สดแล้วปุ๊บ ทางนี้เอาขึ้นมาแล้ว เฮ็ดให้คนบ่เข้าไปในกลุ่มหลาย อันนี้น่าสิเป็นสาเหตุของที่ย่านุออกมาโพสต์รัวๆ เลย โพสต์ว่าจั่งใด ถ้าฟังเด้อค่ะเด้อ ตลกเนาะ คลิปใจเสาะบนเกาะนาคีครั้งแรกบนเวที เพจอื่นลงจนเพจกูเป็นต้นฉบับน้อย แล้วคันสูสิพากันถ่ายหรือฟ้าวเอาลงเร็วปานนี้ กูสิเฮ็ดกลุ่มปิดมาเพื่ออิหยัง ถ้าเบิ่งเพจต่างๆ ก็สิบ่ดีกว่าติ บ่ได้เสียเงินเข้ากลุ่มยาก โอ้ยเนาะ จั่งแม่นหากินบนการลงทุนของกูคักเนาะ เมื่อย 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 ด่าคนเฮ็ดเพจ บ่ได้ด่าคนเล่นติ๊กต็อก อันนี้เป็นโพสต์แรกนะคะ โพสต์ต่อมาติดต่อกันรัวๆ เลยนะคะ ต่อไปนี่ อันนี้เป็นคำประกาศของย่านุนะคะ ประกาศว่าจั่งใด ต่อไปนี้ใครเอางานในกลุ่มปิดออกมาเผยแพร่ผ่านเพจก่อน 15 วัน หลังไลฟ์จบ รอรับหมายศาลที่บ้านได้เลยนะ ไม่มียกเว้นใครทั้งสิ้น ไม่ได้ขู่ ใครคิดว่าขู่ลองได้นะ ไม่รับกระเช้า รับเงินค่าเสียหายเท่านั้น อันนี้เป็นโพสต์ต่อมา โพสต์สุดท้ายนะคะ นี่คือ อันนี้ข้อยกเว้นให้ ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาคลิปอีหล่าน้อยออกมาได้นะคะ หนึ่ง ในกรณีที่ถือโทรศัพท์มาถ่ายเองหน้าเวทีได้ไหม ได้จ้า ถ้าไม่ตรงกับวันไลฟ์สดที่มีกลุ่มปิด สอง ในงานในกลุ่มปิด ตัดช็อตสั้นๆ เพื่อโปรโมทลงต่อๆ ลงติ๊กต็อกได้ไหม ได้จ้า คลิปสั้น 30 ถึง 50 วินาทีหลังวันไลฟ์ 1 วัน ยกเว้นเพจและยูทูบ เพราะเอาไปสร้างรายได้ได้ อันนี้ตัดออกมาหลัง ก่อน 15 วันไม่ได้นะคะ คลิปสิลงในติ๊กต็อก สิลงในคลิปสั้นในยูทูบ โอ้ ติ๊กต็อกก็ได้ 30 ถึง 50 วิ อันนี้เป็น เดี๋ยวคุณย่าสิขึ้นให้นะคะ อ่านไอ้นี่ หรือเข้าไปอ่านในเพจย่านุ ในเพจบอสนุเสียงวิหคนะคะ เพิ่นได้โพสต์รัวๆ เลย เนื่องจากตอนเนี้ยอีหล่าน้อย ไฮไลท์ของแต่ละไลฟ์ก็คือของอีหล่าน้อยนะคะ คนเข้าไปอันนี้เบิ่ง แต่เมื่อมีเพจต่างๆ ที่เข้าไป น่าจะเป็นคนที่เข้าไปดูในสตรีม ในกลุ่มปิดแหละ เอาออกมา เพิ่นให้เอาออกมาอยู่ แต่ออกมาไวเกิน ต่อไปนี้ต้องหลัง 15 วันก่อนนะคะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุหนึ่ง น่าจะวิเคราะห์แล้ว นี่คือหนึ่งสาเหตุที่เฮ็ดให้คนเข้าไปในกลุ่มปิดน้อย เพราะว่าพอไลฟ์จบปุ๊บ ยามมื้อเช้ามาก็เอาออกมาแล้วแหม ขนาดเจ้าของคนไลฟ์ ย่านุ ลาวยังเอาออกมาทีหลังคนที่เข้าไปเบิ่งเลย อันนี้เลยเป็นสาเหตุของคนที่บ่เข้าไปในกลุ่มปิดไหม เพราะว่ากลุ่มปิดแต่ละครั้งเข้าไปน้อยมาก แล้วที่เอาออกมาคือเอาออกมาแต่ช่วงไฮไลท์ ช่วงอีหล่าน้อยแหละ ช่วงไฮไลท์ก็คือช่วงอีหล่าน้อยแหละค่ะ เอาออกมาคนเข้าไปเบิ่งกลุ่มปิด ก็เข้าไปดูความพิเศษของธิดานาคี อีหล่าน้อยสิมีทีเด็ดแต่ละมื้อแต่ละมื้อ อันนี้คือไฮไลท์ของแต่ละไลฟ์ในกลุ่มปิด พอไลฟ์กลุ่มปิดปุ๊บ มื้อเช้าหรือว่ากลางคืนนั่นเลย พอไลฟ์เสร็จปุ๊บ เอาขึ้นมาเลยจั่งซี้ แล้วเพจเพิ่นน่ะสร้างรายได้หน่อยไหม เป็นการไป เพิ่นลงทุนนะคะ ลงทุนต้องไปจ้างลุงโต้งไปอันนี้ แล้วเอาเข้ามา เอาออกมาเร็วเกิน แล้วก็ว่อนเลยในติ๊กต็อก ในคลิปสั้น ในอันเนี้ย เอาลงมาไวเกิน ต่อไปนี้หลักการเข้าไปอ่านในช่องย่านุนะคะ ไม่อย่างนั้นโดนหมายศาลนะคะ ย่านุเอาจริงแล้วนะคะ เนื่องจากน้องมีอันนี้แล้วต้องปกป้องผลประโยชน์ของเพิ่นนำ อันนี้เป็นการปกป้องผลประโยชน์ของเจ้าของ เป็นทรัพย์สินทางปัญญาเนาะค่ะเนาะ เอาออกมาบ่ได้ ต่อไปนี้ทุกเพจก็ต้อง ทุกเพจทุกช่อง ถ้าจะรายงานข่าวก็ไม่รู้ว่าน่าจะได้เฉพาะภาพนิ่ง ภาพนิ่งบ่มีเข้ามาในนี้นะคะ ภาพนิ่งน่าจะได้อยู่ ถ้าแคปออกมาเป็นภาพนิ่งน่าสิโอเคอยู่เนาะ เพราะว่าย่านุบ่ได้มีเว้าเรื่องภาพนิ่ง แต่ถ้าจะไปเอาเป็นคลิปออกมาเลย อันเนี้ยต้องหลัง 15 วันนะคะ บ่ว่าสิเป็นยูทูบเบอร์ บ่ว่าสิเป็นเพจต่างๆ ถ้าจะเอามาทำ ย่านุไม่มียกเว้น ไม่ว่าจะเป็นใครทั้งสิ้นนะคะ บ่มียกเว้นให้ผู้ใดทั้งสิ้น เพราะว่าย่านุลงทุนผู้เดียว เวลาเฮ็ดอันนี้เพิ่นลงทุนผู้เดียว นอกนั้นเป็นอันนี้ขอฝากไทเฮานี่ล่ะ ยูทูบเบอร์หรือว่าอิหยังต่างๆ ดูกฎระเบียบของย่านุ ตอนนี้ย่านุเอาจริงแล้วนะคะ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ